เฮ้ยแปะโกงเหรอวะ ขอสองพันแม่งให้สองพันถ้วนเลย จริงหักหักทุนก็เหลือห้าพันห้าไงแปะ บ่นเลย
คำเตือน เหมาะสำหรับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เป็ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่มีเพื่อนๆขอมาบอกว่าพี่เป็ดลองหมุนสิบห้ายี่ห้าไปเลยได้ไหมบอกว่าผมใจร้อนนะเล่นให้ดูหน่อย คือแบบใจร้อนแต่ว่าก็ยังไม่อยากลงทุนเองนะ เอาพี่เป็ดกำไรเหลืออยู่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกัน สวัสดีครับอยู่กับพี่เป็ดอีกเช่นเคยนะฮะ กับเกมสล็อตแปะแมว เจอกันทุกวันนะโอเค ขอมาก็จัดไปครับ เล่นให้ดูเลย ตามคำขอดูสิ มันจะเป็นยังไง พี่เป็ดจะเล่นให้ดูแล้วครับ ก็โหลดเกมเลยครับ ตามที่ขอไว้นะ วันก่อนที่กดผิด เมื่อวานกดผิด อ่ะ กดสิบห้าให้ดูหน่อย ทุนห้าร้อยแปดบาทฮะ ไม่ผิดแล้วนะ ดูให้ดีก่อน โอเค ไปเลยฮะ เบ็ดสิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทนี่ไหนเป็นไง ช่วงนี้คือแปะแจกจริงนะ กดผิดยังได้ตังค์นะ เป็ดไม่รู้จะขำยังไง มันคือมันเข้าเมื่อวานเนี่ย คือมันเข้าสองที่มันเข้าเลยนะ งงไปงงมาบวกมาห้าหกพัน สี่ห้าหกพันนะ จำไม่ได้แล้วนะ คือบวกก็ดีไป ถอนถอนเก็บไว้แล้วก็เอามาหมุนกันต่อครับ ดูซิวันนี้จะรอดไหม อยู่กับพี่เป็ดทุกวันแล้วกันเนาะ หยุดวันอาทิตย์ตามที่บอกกันนะฮะ แล้วก็เล่นกันเนี่ยให้เล่นคลายเครียดนะ อย่าไปเล่นจนมันเครียดไม่เอา หมุนครับตามสเต็ปมาสิบห้าไม่ได้ก็ขึ้นเลยครับ มันต้องได้จริงช่วงนี้ผมไม่รู้จะเชียร์ใครแล้ว แต่สายเปย์จริงไง เล่นกันหน้าคว่ำหน้าหงายเลย เห็นเพื่อนๆก็ทักมาแบบเฮ้ย เขาทำไว้แจกเงินเปล่าวะ <laughs> ก็มีมีมีเสียนิดหน่อย แต่อันเสียก็ไม่อยากให้ดู คือเสียก็ผมก็เสียห้าร้อยเองอะนะ แล้วก็เล่นแบบว่าค่อยๆเล่นเบาๆไปนะ ไอ้ที่เสียคือแบบว่าไปลองของแปลกแล้วก็ใจร้อนบ้างอย่างเงี้ย ถ้าเราทำตามแผนตามอะไรอย่างงี้ก็ มันก็พอได้ มันเห็นอยู่นะฮะ เอ๋ จะรอดไหมเนี่ยดูที เล่นตามคำขอนะฮะ มีแบบเขาบอกเอาแบบเป็ดสิบห้าแล้วมันไปยี่สิบห้าเลยมันจะเป็นยังไงอย่างนี้ไง เป็ดก็อยากลอง ไม่เป็นไรกำไรล้วนๆนี่ไงนี่ไง เอามาจริง <laughs> ไอ้ปกติมันต้องมีแบบลูกล่อลูกชนก่อนอันนี้ลงแบบรอบแรกเอาเข้าเลยเห็นไหม ทุนห้าร้อยเหลือร้อยเจ็ดสิบบาทที่เบ็ดยี่สิบห้าฮะดูซิว่าเป็ดจะเออไม่ใช่เป็ดสิแปะเขาจะแจกไหม วันนี้ก็วันหยุดพักผ่อนนะวันเสาร์เล่นกันขำๆหมุนกันไปเลยครับ เท่าไหร่อ่ะ โอ้ถ้าเบ็ดยี่สิบห้านะจริงๆถ้าสักได้สักสองพันนะก็ ถือว่า พอดีแหละ ยังมีไก่มีเหรียญให้เราลุ้นอยู่นะใช่ไหม แปะคืออืมอาทิตย์นี้เชียร์จริง ไม่ธรรมดาเลยนะลงแบบ อืมทำไมได้ทักเท่านี้อ่ะโอ้แปะ เยอะๆหน่อยดิ เห็นไหม ขอแค่เชียร์นะแปะเริ่มดันเลยจริงๆอ่ะมันต้องไม้ละประมาณห้าร้อยแล้วที่มันลงนะ แล้วก็อืมมีช่วงนี้มีเพื่อนๆทักแล้วก็ถามเข้ามามากมายนะว่า หลายเรื่องเลย เป็ดก็จะไล่ตอบให้นะวันละข้อสองข้อนะฮะตามเวลา ดูสิ วิ ก็ คำถามมากมายคือ เป็ดก็ไม่ได้แบบอุ้ยทำไมลื่นนะแปะ โอ้แปะโกง <laughs> อะไรอ่ะ ดูลื่นไม่พอได้อีกแปดสิบบาท เนี่ยนะได้พันแปดเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยแปะลื่นอ่ะแปะโกงอ่ะ <laughs> ดูเขายิ้มเยาะเย้ยเลย พันแปดนะ บวกกับเท่าไหร่สองพันได้กำไรพันห้า โอ้ดูดิสองพันถ้วนด้วยอุ้ย แปะ <laughs> เฮ้ยแปะโกงเหรอวะ ขอสองพันแม่งให้สองพันถ้วนเลยจริงหักหักทุนก็เหลือห้าพันห้าไงแปะ บนเลย เราต้องแก้แค้นครับจริงแค้นเลยเนี่ย เอาไง ว่าจะหมุนให้ดูรอบเดียวหมุนต่อเลยแก้แค้นแปะดีกว่าเว้ย เฮ้ยไม่ใช่หรอกจะบ้ามันสองพันถ้วนเกินไหมวะเนี่ยผมขำขอแคปหน้าจอกันแป๊บหนึ่ง อัดคำไม่ อะไรนะอัดใส่กรอบรูปเลยนะ แก้แค้นเลยฮะ หมุนหลอกไปก่อนหมุนหลอกไปก่อน เนี่ยพอได้แล้วเราไม่ซีเรียสแล้วเห็นไหม เราเอากำไรหมุนต่อครับคราวนี้ แล้วก็หมุนหลอกหมุนล่อเข้าไปก่อนเอาที่ยี่สิบห้านะ อะไรสามซองอัดเลยดีกว่า เนี่ยสามเหรียญ คือ ผมไม่เคยขึ้นเบ็ดแบบว่า มันเป็นการเล่นตามคำขอนะเล่นแบบแปลกๆนะแล้วก็ บางทีเราไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับเราเล่นเกมสนุกสนานไปนะ เกมสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เตือนกันทุกวันทุกครั้งเลยแล้วกันว่าน้องๆหนูๆที่แบบว่าเราห้ามไม่ได้หรอกใน YouTube อ่ะเขาแอบเข้ามาดูได้นะ อย่าเล่นตามนะครับใน เกมของผู้ใหญ่เขาเอาไว้คลายเครียดนะ ผู้ใหญ่เขาหาเงินได้แล้วเอามาเล่นกันนิดๆหน่อยๆพี่เป็ดก็จะมาแนะนำแค่นั้นเองนะ แล้วผู้ใหญ่ก็ บางคนเขาอยากว่าได้ทางลัดไงเขาถามเนี่ยเฮ้ยลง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 จริงเอ้า เออกำลังคุยเพลินเลย เออ ทุนห้าร้อยตอนนี้ได้พันหกนะกำไรล้วนๆมาลงที่เบ็ดห้าสิบนะ เล่นตามคำขอนะ สิบห้ายี่สิบห้า เอาไงหมุนให้ดูเลยแล้วกัน นี่ไง เมื่อกี้แปะลื่นไปรอบนึงถ้าลื่นอีกรอบนึงงอนมาก <laughs> ถ้าลงนี้ห้าสิบบาทนี่เริ่มอุ่นใจแล้ว คือปวดกำไรระบานตะไทยแน่นอน นะ แล้วก็ ที่ครั้งเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลย แมวดันลงแล้วก่อนนะนะ ถาม พี่เป็ด สูตรที่เขาแจกแจกกันน่ะมันได้ผลจริงๆไหมผมถามจริงนะ พี่เป็ดไม่ พี่เป็ดว่ามันไม่น่าจะได้ผลหรอกนะ ใช่ไหมนั่นไงแปะลื่นแล้วเนี่ย อืม คือถ้ามันได้ผลจริงอ่ะก็ไม่ต้องมาทำอะไรกันแล้วครับเปิดสูตรแล้วก็ หาเงินอย่างเดียวชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ต้องทำงานกันแล้ว ก็ บางคนเขาก็เคยไปลองอะนะคนไหนได้เขาก็ไป ชมกันคนไหนไม่ได้เขาก็เงียบ <laughs> ใช่ไหม เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงดีกว่าแต่ ถ้าถามพี่เป็ดพี่เป็ดก็บอกว่ามันคงใช้งานไม่ได้นะ อ่ะโอเคได้เหรียญสามเหรียญอย่างเงี้ย หมุนตามที่เราถนัดที่เราเห็นนะนะเล่นเกมเดิม คือไม่จำเป็นต้องเป็นสล็อตแปะแมวเนาะ ไปเล่นอะไรก็ได้ เล่นแล้วพอเราจับทางได้อะ มันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่จะไปรอพึ่งแบบว่ามีสูตรเนี่ย เบ็ดห้าสิบบาทได้สามพันเก้าร้อยสี่สิบเฮ้ยสามพันเก้านะ มันรวมเป็นเท่าไหร่วะ เครื่องคิดเลขไม่มีอีกแล้ว ฮะ กดรวมดู ห้าพันห้า ได้กำไรห้าพันแค่นี้พอแล้วครับ ใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ ก็ อย่าเล่นหนัก เอากำไรมาปั่นเอานะ พี่เป็ดไปแล้ว บ๊ายบาย ถอนตังค์แล้วครับ แค่นี้แหละ โชคดีทุกคนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ